สวัสดีครับทุกท่าน มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะพามาชมสวนป่าบนคันนาอีกคันนาหนึ่งนะครับ คันนาที่สอง ดูครับ อายุประมาณหนึ่งปีกว่าเหมือนกัน อันนี้ต้นพะยูงนะครับ ปลูกบนคันนาแต่เป็นคันนาที่ต่ำนะครับ น้ำมาท่วมเขาได้ เขาก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับ อันนี้มาปลูกเสริมเมื่อวานก่อนนะครับ อายุ ประมาณ ต้นกล้าเขาน่าจะอายุประมาณปีกว่าก็มาปลูกเสริมเป็นต้นกระโดนนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะรอดโดน แมงกัดกินหรือเปล่าปีนี้ นี่ก็มหาดนำมาปลูกเสริม นี่ต้นประดู่นะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนประดู่ ประดู่เหมือนกัน ต้นพะยูง นะครับ นี่มาปลูกต้นหว้าเสริมนะครับ ลูกหว้า เสริมไปสองสามต้นนะครับ นี้ ไม่แน่ใจน่าจะเป็นชิงชันหรือเปล่า น่าจะใช่ครับ ชิงชัน นี่ก็ประดู่ พะยูงนะครับ ส่วนนี้วันก่อนก็เอาไม้มาปักไว้นะครับ ป้องกันคนตัดหญ้า ตัดเพลิน เพราะว่าวันก่อน มาสำรวจดูปรากฏว่าต้นไม้ถูกเครื่องตัดหญ้าตัด ไปหลายต้นเลยนะครับ ไปเราไปดูคันนาตรงนู้นกันครับ มาต่อ ครับ ต้นประดู่เหมือนกัน พะยูง นี่ต้น ต้นบักค้อ นะครับ ต้นนี้ก็น่าจะเป็นชิงชันเหมือนกันนะครับ ชิงชันต้นนี้โต มีต้นหว้าสองต้น ปลูกถี่ครับแถวนี้ นี่ก็จะเป็นขี้เหล็ก ไปเด็ดฝักจากข้างทางมาเพาะไว้นะครับ ก็เอาไม้สัก ต้นสักกับกาสักทั้งนั้นเลย ประมาณสิบกว่าต้น มาปลูกเสริม ว่าปีที่แล้วปลูกไปแล้วมันไม่รอดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณครับ